พามาเช็คยอดครับ วันนี้มีเงินเข้าบัญชี100 กว่าบาทครับผม มะม่วงหมดตะกร้า ฝรั่ง น่าจะเหลือไม่ถึงโลแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปกินเองนะครับ เริ่มช้ำแล้วด้วย มาดู น้ำอ้อยหมดเกลี้ยง เดี๋ยวเช็คยอดเลยครับผม ยอดวันนี้ครับ 20 30 40 50 60 70 75 80 85 บาทกับ ในบัญชีอีก100 กว่าบาทครับ น่าจะ120ประมาณนี้เห็นข้อความเด้งเข้าอยู่ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่